เวกเตอร์ในทางฟิสิกส์ ในทางฟิสิกส์นะครับ เราจะอธิบายธรรมชาติโดยที่ใช้เครื่องมือวัดนะครับ แล้วก็มีปริมาณอย่างหนึ่งที่เราจะต้องรู้เพิ่มขึ้นมาคือว่ามันจะมีปริมาณของการวัดที่มันมีทิศทางด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นในการวัดเราก็จะมีปริมาณวัดพื้นฐานที่เรามีอยู่นะครับ อย่างเช่น มวลก็จะมีหน่วยเป็นกิโลกรัม สัญลักษณ์ก็คือเป็น เค จี นะครับ ความยาวมีหน่วยเป็นเมตร สัญลักษณ์ก็คือตัว m เล็กนะครับ เวลามีหน่วยเป็นวินาทีนะครับ สัญลักษณ์คือเป็นตัว s เล็กนะครับ จำนวนสารจะใช้หน่วยวัดก็คือโมลนะครับ สัญลักษณ์คือ mol นะครับ กระแสไฟฟ้ามีหน่วยเป็นแอมแปร์ สัญลักษณ์ก็ตัว A พิมพ์ใหญ่นะครับ อุณหภูมิใช้อุณหภูมิเคลวินนะครับ สัญลักษณ์ก็จะเป็นตัว K ใหญ่นะครับ ค่าความเข้มของการส่องสว่างก็คือแคนเดล่านะครับ สัญลักษณ์ก็คือ ซี ดี ที่เป็นตัวพิมพ์เล็กนะครับ เพราะฉะนั้นแต่ละตัวก็จะมีหน่วยที่ชัดเจนของมันนะครับ แต่นี้เราก็เลยบอกว่า เราก็จะมีปริมาณเชิงอนุพัฒน์นะครับ ก็คือเราเอาหน่วยที่เป็นหน่วยพื้นฐานเนี่ยมาคำนวณต่อ อย่างเช่นความเร็วนะครับ ก็คือมันเป็นความยาวหารด้วยเวลาใช่ไหมครับ ก็คือใช้เวลาเท่าไหร่ หน่วยก็เลยจะยึดมาตามหน่วยอนุพันธ์ไอหน่วยพื้นฐานนะครับ หน่วยอนุพันธ์ก็จะเป็นไปตามก็คือเป็นหน่วยเมตรต่อวินาทีนะครับ ความเร่งก็จะเป็นระยะทางหารด้วยเวลายกกำลังสองก็จะเป็นเมตรต่อวินาทีกำลังสองนะครับ แรงก็จะมีหน่วยเป็นนิวตัน ซึ่งก็มาจากการคำนวณมวลคูณกับความเร่งนะครับ งานมีหน่วยเป็นจูลนะครับ ตัว J ใหญ่ ก็คำนวณมาจากแรงคูณกับระยะทางนะครับ แล้วก็เพื่อลดความยุ่งยากของตัวหน่วยเขาก็เลยตั้งชื่อหน่วยให้มันเข้าใจง่ายกำลังก็มีหน่วยเป็นวัตต์นะครับ ความถี่เป็นเฮิร์ตซ์นะครับ ความดันมีหน่วยเป็นปาสคาลนะครับ เหล่านี้ก็จะเป็นหน่วยในทางฟิสิกส์ที่เราจะนิยมนำมาใช้นะครับ ทีนี้มันก็จะมีปริมาณสองอันในทางฟิสิกส์ที่เราจะต้องใช้นะครับ ก็คือปริมาณทางฟิสิกส์มันจะแบ่งเป็นออกเป็นสองชนิดด้วยกันก็คือเป็นปริมาณสเกลาร์แล้วก็ปริมาณเวกเตอร์นะครับ เดี๋ยวเราจะอธิบายแยกย่อยออกไปอีกทีนะครับว่ามีความสัมพันธ์แตกต่างกันยังไง ปริมาณที่หนึ่งก็คือปริมาณสเกลาร์คือปริมาณ ที่มีเพียงขนาดอย่างเดียว นะครับ อย่างเช่นเวลา อุณหภูมิ ประจุไฟฟ้าพลังงาน นะครับไม่จำเป็นต้องมีทิศทางกำกับด้วยนะครับ เราก็สามารถเข้าใจ สิ่งนี้ได้ชัดเจนนะครับ ความยาวพื้นที่หน้าตัดความกว้างปริมาตรอย่างนี้นะครับ ส่วนอันที่สองก็คือปริมาณเวกเตอร์นะครับ อันนี้จะเขียน เพื่อบ่งบอกว่ามันมีทิศทางกำกับนะครับ เพราะฉะนั้นใน ตัวสัญลักษณ์ของเวกเตอร์มันก็มี อักษร ที่เป็น ตัวแทนของตัวปริมาณนั้นแล้วก็จะมีลูกศรที่แสดงอยู่บนหัว ของสัญลักษณ์นั้นเพื่อบ่งบอกว่า มันเป็นปริมาณเวกเตอร์นะครับ ตัวอย่างเช่นความเร็วความเร่งแรงนะครับ ทำไมถึงต้องบอกทิศทาง เพื่อบอกว่า เราจะ สังเกตมันในทิศทางไหนนะครับ ตัวอย่างเกี่ยวกับการแยกระหว่างเวกเตอร์กับสเกลาร์นะครับ เดี๋ยวลองให้นักศึกษาดูนะครับว่า อันไหนบ้างที่เป็นเวกเตอร์และสเกลาร์นะครับ เพิ่งจะเห็นได้ชัดเจนว่ามันจะมี ทั้งเวกเตอร์และสเกลาร์อยู่ในรูปเนาะอ่ะ ให้เวลาคิดนิดนึงนะครับ โอเคครับมาเฉลยเลย อุณหภูมิเวลาระยะห่าง ปริมาตร น้ำหนัก มี หน่วยเป็นเวกเตอร์หรือสเกลาร์อ่าเป็นสเกลาร์นะครับ ส่วน แรงความเร็ว ก็จะมีหน่วยเป็นเวกเตอร์นะครับ speed speed จะเป็นสเกลาร์นะครับเพราะว่าอาจจะไม่ได้บอกทิศทางชัดเจน นะครับ <coughs> ดังนั้นในการที่เราจะเข้าใจเวกเตอร์มันต้องมี ทิศทางเข้ามาเกี่ยวข้องใช่ไหมครับเพราะฉะนั้น ในทางฟิสิกส์เองเนี่ย เขาก็จะใช้คณิตศาสตร์เข้ามาอธิบายก็คือ มันจะมีระบบพิกัดหลายแบบนะครับก็มีพิกัดคาร์ทีเชียนพิกัดเชิงขั้วพิกัดทรงกลม พิกัดทรงกระบอกนะครับ แต่ในฟิสิกส์ เบื้องต้นเนี่ย เราจะใช้พิกัดคาร์ทีเชียนนะครับ พิกัดคาร์ทีเชียนคืออะไร พิกัดคาร์ทีเชียนก็คือเป็นลักษณะที่เราแบ่งแกนออกมาเป็นแกน x แกน y แกน z นะครับ และก็ทั้งสามแกนจะตั้งฉากกันนะครับ เพราะฉะนั้นออย่างในรูปนะครับ สมมุติว่าเราจุดที่ปลายลูกศรคือตำแหน่งเป็นลูกศรนี้คือเวกเตอร์ a เพราะนั้นที่ปลายลูกศรก็จะมีพิกัดคือ ax ay az นะครับ จุดเริ่มต้นของมันก็อยู่ที่ตำแหน่ง x เท่ากับศูนย์ y เท่ากับศูนย์ แล้วก็ z เท่ากับศูนย์ใช่ไหมครับอันนี้คือตัวอย่างของเวกเตอร์ a เพราะฉะนั้นถ้าเป็นพิกัดที่คาร์ทีเชียนแบบสามมิติมันก็จะมีทั้งสามแกนนะครับ จากนั้นถ้าเราอยากทำการรวมเวกเตอร์โดยเวกเตอร์มันอาจจะมีหลายเวกเตอร์ใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องทำความเข้าใจด้วยว่าเวกเตอร์แต่ละตัวมันจะมีแกนของมันใช่ไหมครับ แล้วเขาจะมี unit vector เพื่อเอาไว้กำกับแกนก็คือแกน x จะใช้ตัว i นะครับเห็นไหมครับ ก็จะมีสัญลักษณ์ตัว i แล้วก็เป็นหมวก เป็นหมวกสามเหลี่ยมด้านบนนะครับ บ่งบอกว่ามันเป็นเวกเตอร์กำกับในแกน x นะครับแกน y ก็จะเป็นตัว j นะครับ แกน z ก็จะเป็นตัว k อ่ะสมมุติว่าเรามีเวกเตอร์ a กับเวกเตอร์ b นะครับอ่ะเรายังไม่สนใจตัวเลขนะว่า a คือเท่าไหร่เท่าไหร่บ้างอะไรเงี้ย ถ้าเราอยากรวมกันแบบเวกเตอร์ เราบอกว่า c เท่ากับ a บวก b ดังนั้นเราก็จะบวกกันเฉพาะแกนของมันอ่าเพราะฉะนั้น a กับ b ที่มาบวกกัน เราก็จะเป็น ax บวก bx ในทิศแกน x ก็คือ i ใช่ไหมครับ เราก็ใช้ unit vector i เป็นตัวควบคุม แล้วก็ ay บวก by ในแกน y ก็ใช้ unit vector j เป็นตัวควบคุม แล้วก็ ac บวก bc แล้วก็ในแกน z ก็คือใช้ตัว k เป็น unit vector ของมันนะครับ เพื่อให้การทำความเข้าใจได้ง่ายขึ้นก็คือ เราก็สามารถสมมติว่าเรามีเวกเตอร์ u กับ v ใช่ไหมครับ แล้วเพื่อความง่ายในการบวกลบเวกเตอร์ก็คือเราสามารถดูตามรูปนี้ได้เลยนะครับ กรณีที่เป็นการบวกเวกเตอร์ เราก็เอา หัวของตัวเริ่มต้นมาต่อหางของตัวสุดท้าย จากนั้นก็ขีดเส้นจากจุดเริ่มต้นไปจนถึงปลายลูกศรของจุดสุดท้ายนะครับ ก็จะเป็นผลลัพธ์ของเวกเตอร์นั้นนะครับ อย่างรูปตัวอย่างชุดข้างบนนะครับ เป็นการบวกเวกเตอร์ ส่วนการลบเวกเตอร์ทำยังไง ก็การลบเวกเตอร์ก็คือเป็นการบวกด้วยเวกเตอร์ที่ติดลบนะครับอ่ะต่างกันยังไงกับการบวกเวกเตอร์ธรรมดา เวกเตอร์ที่ติดลบก็คือปกติเวกเตอร์มันจะชี้ไปตามทางปกติใช่ไหมครับ แต่ถ้าเป็นเวกเตอร์ที่ติดลบลูกศรมันสลับด้านกันอ่าเพราะนั้นจากตัวอย่างเราบอกว่า u บวก v ได้ดังข้างบนใช่ไหมครับ แต่ทีนี้เราอยากใช้ u ลบ v เพราะนั้น v แทนที่มันจะหัวชี้ขึ้นข้างบน กลายเป็นว่ามันหัวจะชี้ลงข้างล่าง โดยที่มุมองศาของมันเหมือนเดิม เพราะฉะนั้นเราก็ทำเหมือนเดิมนะครับ ก็คือเป็นการเอา u ตั้งแล้วก็ v ติดลบ เอามาบวกเข้า แล้วก็ลูกศรสุดท้ายผลลัพธ์เวกเตอร์ลัพธ์ก็คือเป็นตั้งแต่จุดเริ่มต้นจาก u ไปปลายที่ v เห็นไหมครับ รูปข้างบนกับรูปข้างล่างเห็นไหมครับ ลักษณะของเวกเตอร์จะไม่เหมือนกัน การคูณเวกเตอร์ก็จะคูณได้สองแบบด้วยกันนะครับ แบบที่หนึ่งก็คือผลคูณสเกลาร์นะครับ ผลคูณสเกลาร์หมายความว่าไง หมายความว่าเวลาที่เราเอาเวกเตอร์มาคูณกัน ผลลัพธ์ที่ได้ออกมา จะเป็นแค่สเกลาร์นะครับ ก็คือจะไม่มี unit vector มาเกี่ยวข้องอ่าอันนี้ก็ใช้คณิตศาสตร์นะครับ ก็คือ i i j j k k เนี่ย มันจะเท่ากับ หนึ่ง อันนี้เขาเรียกว่าเป็น dot product ของเวกเตอร์นะครับ อ่านว่า a dot vector a dot vector b นะครับ แต่ถ้ามันมันข้ามแกนกัน i กับ j j กับ k หรือ k กับ i มันจะทำให้มีค่าเป็นศูนย์เพราะฉะนั้นผลลัพธ์สุดท้ายเราก็เลยว่า vector a dot vector b เท่ากับ a b cos theta จะมีผลเป็นสเกลาร์นะครับ ไม่ต้องใส่ขีดด้านบน ส่วนการคูณเวกเตอร์อีกรูปแบบหนึ่งก็คือการคูณแบบเวกเตอร์นะครับ ผลคูณเวกเตอร์ก็คือเราก็จะใช้กฎมือขวานะครับ โดยที่ a กับ b ถ้า cross กันมันจะได้แกนที่ตั้งฉากกับแกน เอ บี นะครับ โดยใช้กฎมือขวาคือถ้าเราเอา A A คือตามทิศทางที่เราแบมือออก B ก็คือเป็นทิศทางที่เรา กำมือเข้า เพราะฉะนั้นเวกเตอร์ลัพธ์ก็คือ C ก็คือเป็นนิ้วโป้งที่มันจะตั้งฉากกับ A ระนาบของ เอ บี นะครับอ่าเพราะฉะนั้นเราก็เลยบอกว่า A cos B เท่ากับ A B sin theta unit vector ที่กำกับเรายังไม่รู้ว่าเป็นอะไรใช่ไหมครับ เราก็เลยบอกว่าใส่เป็น unit vector n ใดๆ ก็ขึ้นอยู่ว่าเป็น ถ้า A เป็น I แล้ว B เป็น J เพราะฉะนั้น ผลลัพธ์ของเวกเตอร์ก็จะเป็น K นะครับ เราก็จะใช้ ตัวเสริมด้านขวามือ นี่นะครับ มาเป็นตัวประกอบ แต่ถ้ามันขนานกันก็คือมันอยู่ใน ทิศทางเดียวกันอย่างเช่น I cross I J cross J K cross K ก็จะเป็นศูนย์ใช่ไหมครับ แต่ถ้ามันเป็นทิศทางที่เป็น I J ผลลัพธ์ก็จะเป็น K J กับ K ผลลัพธ์ก็จะเป็น I K กับ I ผลลัพธ์ก็จะเป็น J อันนี้ เราอาจจะท่องลำบาก เพราะฉะนั้นเราใช้กฎมือขวาเอาจะง่ายกว่าว่า I A กับ B เราเป็นทางไหน เพราะฉะนั้น ตัวที่เป็นนิ้วโป้งที่เราตั้งฉากก็จะเป็นตัวบอก ผลลัพธ์ที่ชัดเจนขึ้นนะครับ อ่ะตัวอย่างนะครับจงหาเวกเตอร์ของ C เมื่อ C เท่ากับ A cross B โดยกำหนดให้ A คือ axi บวก ay j บวก ack นะครับ B ก็เหมือนกันครับ ก็จะเป็น bxi byj บวกด้วย bck นะครับ เพราะนั้น การ cross เวกเตอร์แล้วก็ ถ้าขยันก็ทำแบบข้างบนก็ได้นะครับ เป็นการ cross ค่อยๆ cross ทีละตัวทีละตัว แยกเข้าไปในวงเล็บ มันมี i j k อะไรบ้างนะครับ แล้วก็แยกมา ปึ๊บ หรือเราจะทำการ cross แบบ เขาเรียกว่าการ cross แบบ determinant นะครับ ก็จะมีอ่าเราก็จะกำหนดเป็นเหมือน เมทริกซ์นะครับ แล้วเราก็ ทำการคูณขึ้นคูณลง แบบเฉียงๆนะครับ เดี๋ยวผมยกตัวอย่างของ i ก็ได้นะครับ i ก็คือ ถ้าเราคูณขึ้นนะครับ เราจะต้อง เขียนพจน์ i กับ j ต่อหลังตรงนี้นะครับ เพราะถ้าเราคูณขึ้นก็จะเป็น by az คูณกับ i ข้างบนจะให้ติดลบ ข้างล่างจะให้เป็นบวกนะครับ ขาลงก็จะเป็น ay bz i ใช่ไหมครับ เห็นไหมครับ มันก็จะเป็น ay bz ลบด้วย az by i นี่ครับ วิธีการนี้ก็จะง่ายขึ้น นิดหนึ่งนะครับ จบการนำเสนอครับ